สวัสดีครับ ผมชื่อถั่วนะครับ ปัจจุบันผมเองทำงานเกี่ยวกับไอที และตึกที่ผมทำงานอยู่ก็มีเรื่องเล่า ที่ผมเองก็ไม่เคยคิดเลย ว่าจะได้เจอกับตัวเองครับ วันที่เกิดเรื่องราวหลอนๆนี้ขึ้น คือวันที่มีการจัดงานเกี่ยวกับไอทีครั้งใหญ่ ที่ตึกซึ่งผมทำงานอยู่ ตึกนี้มีหลายชั้นนะครับ และชั้นที่ผมทำงานอยู่นั้น ก็คือที่ชั้นเจ็ดแต่ที่ชั้นเจ็ดจะเป็นชั้นที่ไม่มีห้องน้ำ และผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มี ในเรื่องของชื่อตึกหรือบริษัทที่ผมทำงานอยู่ ผมขอไม่พูดถึงนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้ผมมีปัญหาในภายหลัง เอาเป็นว่าผมมาเล่าให้ฟังเพื่อความบันเทิงก็แล้วกัน ในช่วงของการจัดงานนั้น เวลาที่จัดครั้งหนึ่งก็จะจัดยาว และกินระยะเวลาเป็นอาทิตย์เลยครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันดี ผมเองที่เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ต้องคอยอำนวยความสะดวกในวันสุดท้าย ก็เข้าไปทำงานปกติ ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงงานเลิก และมีการขนของกลับขึ้นมาที่ชั้นที่มีโต๊ะทำงานของผมอยู่ และเพราะมันยังไม่ดึกมากเท่าไหร่ พวกเพื่อนๆและพี่ๆในที่ทำงาน ก็เลยสั่งอาหารมื้อเย็นมากินกันที่ออฟฟิศ ซึ่งเป็นการผ่อนคลายหลังจากการเลิกงานกันตามปกติแบบที่เคยทำกัน ในตอนนั้นผมเพิ่งเข้ามาทำงานได้ประมาณสามเดือนครับ กำลังเป็นช่วงประเมินการผ่านโปรพอดี แววแวว ลงไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อยดิ แคทชวนแววให้ลงไปเข้าห้องน้ำด้วยกัน แต่พอแววถามว่าจะลงไปเข้าที่ชั้นหกหรือเปล่า แคทก็รีบบอกทันทีว่าไม่ใช่ และจะลงไปเข้าที่ชั้นห้าผมรู้สึกสงสัยอยู่เล็กน้อย และพอแววกับแคทออกจากห้องไป ผมก็เลยถามพี่ๆทันที ว่าที่ห้องน้ำชั้นหกมีอะไรหรือเปล่า แต่พี่ๆก็ไม่ได้บอกอะไรกับผมมากนัก บอกแค่ว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่ากันมานานแล้ว ป่านนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว อย่าไปเชื่อมาก ผมเลยไม่ได้สนใจและกินอาหารที่สั่งมาต่อไป สักพักไม่นานแคทกับแววก็กลับมา และขอตัวกลับบ้านไปก่อน จะเหลือก็แต่ผมและพวกพี่ๆ แต่ไม่นานนัก พวกพี่ๆก็พากันกลับไป จนเหลือแค่ผมคนเดียว เฮ้ย จะขยันไปถึงไหนวะ ถ้าหัวหน้าไม่ให้มึงผ่านโปร มาบอกกูนะ เดี๋ยวกูช่วยพูดให้ ผมพยักหน้าขอบคุณพวกพี่ๆที่ท่าทางจะเอ็นดูผมพอสมควร และผมเองก็ตั้งใจอยากจะทำงานต่อให้เสร็จจริงๆครับ เพราะผมตั้งใจว่าอยากจะขอลางานสัก สองสาม วันเพื่อกลับไปเยี่ยมแม่ที่บ้าน ก็เลยอยากจะเคลียร์งานให้เสร็จ ไม่ใช่เพราะอยากจะทำผลงานอะไรขนาดนั้น ผมเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจและทำงานอย่างเต็มที่แล้ว สุดท้ายมันก็จะตอบแทนเราอย่างคุ้มค่าเอง ทุกๆคนก็เหมือนกันนะครับ อย่าทำงานเพื่อหวังแค่ผ่านโปร แต่ให้ทำเพราะอยากทำมันจริงๆ หลังจากที่ทุกคนกลับไปกันหมดแล้ว ผมก็เลยเปิดวิทยุออนไลน์ให้อยู่เป็นเพื่อนครับ นานๆทีบางครั้งที่ผมอยู่ทำงานดึกๆ ประมาณ สามสี่ ทุ่ม ก็จะมีพี่ๆแผนกอื่นแวะเข้ามาทักทายบ้าง เพราะบางคนก็กินนอนอยู่ที่บริษัท ตามเวรที่ตัวเองได้รับ และพี่รปภ.ก็ค่อนข้างจะใจดี จะเข้ามาตรวจอยู่บ่อยๆ เพื่อเช็คความเรียบร้อย ทำให้ผมค่อนข้างอุ่นใจ ว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้อยู่คนเดียว และในคืนนั้น คงเพราะผมกินเยอะไปหน่อย เลยทำให้เกิดอาการปวดท้องหนักขึ้นมาอย่างรุนแรง ผมรีบลุกจากโต๊ะ และรีบวิ่งไปที่ลิฟต์ เพื่อกดเรียกลิฟต์ขึ้นมา แต่พอลิฟต์ค้างอยู่ที่ชั้นหนึ่ง เลยทำให้ผมรู้สึกว่าจะทนไม่ไหวแล้ว ผมเลยตัดสินใจที่จะวิ่งลงบันไดไปที่ชั้นหก โดยที่ลืมไปเลยว่ามันมีเรื่องเล่าอะไรบางอย่าง ที่ผมเองยังไม่รู้ เมื่อวิ่งมาถึงที่ห้องน้ำได้ ผมก็รีบเปิดประตู และเข้าห้องน้ำเพื่อปลดทุกข์ทันทีเลยครับ มันเหมือนกับสวรรค์มาโปรดที่ได้ปลดปล่อยออกไป แต่ถึงอย่างนั้น ก็ดูเหมือนว่าผมน่าจะมีอาการท้องเสียขึ้นมาเล็กน้อยซะแล้ว ผมนั่งหยิบมือถือขึ้นมาเล่นไปพลางๆ ระหว่างที่กำลังปลดทุกข์ ก่อนจะได้ยินเสียงเหมือนใครบางคน เปิดประตูเข้ามาในห้องน้ำเหมือนกัน ไฟในห้องน้ำกระพริบเล็กน้อย เหมือนเป็นอาการไฟตกอ่อนๆ ผมเองก็คิดว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ทำงานดึกๆเหมือนกัน เลยเล่นโทรศัพท์มือถือต่อ แต่ไม่นาน จู่ๆก็เริ่มมีเสียงของคนพูดพึมพำไปมา และเป็นประโยคเดิมซ้ำๆ ผมหยุดเล่นโทรศัพท์และตั้งใจฟัง ซึ่งก็พอจะจับใจความได้บ้าง เอาไงดีวะ เอาไงดี กูไม่น่าเลย กูไม่น่าทำเลย เอาไงดี เอาไงดีวะ ผมรู้สึกแปลกๆแต่ก็พยายามไม่คิดอะไรมาก และคนที่เข้ามาหลังจากผม อาจจะกำลังมีปัญหาอะไร ทางที่ดีผมควรจะลุกออกไปดีกว่า ผมเลยจัดการทำธุระส่วนตัวของตัวเองให้เรียบร้อย และผมก็ได้ยินเสียงว่าห้องข้างๆ ปิดประตูห้องน้ำ ผมสะดุ้งตามเสียงเล็กน้อย ไม่คิดว่าเขาจะปิดเสียงดังขนาดนั้น น้อง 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 ผมมองซ้ายมองขวา เพราะได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนกำลังเรียก ในตอนที่ยังไม่ทันที่จะได้ออกจากห้องน้ำ ถึงแม้เขาจะไม่ได้เรียกชื่อผมก็ตาม แล้วก็มีมือมือหนึ่ง ยื่นมาจากด้านใต้ช่องที่กั้นระหว่างห้องน้ำ ผมผงะเล็กน้อย และคิดว่าเขาน่าจะขอทิชชู่หรือเปล่า น้อง น้อง ช่วยพี่หน่อย เสียงที่เหมือนว่าจะดังมาจากห้องข้างๆ ทำให้ผมงงเล็กน้อย ว่าเขาต้องการจะให้ผมช่วยอะไร หรือจะเป็นพวกโรคจิต แบบที่เคยมีคนโพสต์ลงตามโซเชียลหรือเปล่า แต่อะไรก็ไม่รู้ดลใจผมให้เงยหน้าขึ้นไปมองข้างบน และสิ่งที่ผมเห็น ก็คือใบหน้าของชายที่ผมไม่เคยรู้จัก กำลังจ้องมองมาที่ผม ผมรีบมองสลับไปที่ข้างล่าง ก็เห็นว่ามือของเขายังอยู่ที่พื้น ผมตกใจมาก ขาแข็งมือแข็งจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ทั้งๆที่แค่เลื่อนที่ล็อกประตูห้องน้ำออกไป ผมก็จะหนีออกจากความน่ากลัวนี้ไปได้แล้ว แต่ผมกลับทำไม่ได้ แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นติดต่อกันหลายครั้ง ผมไม่กล้าจะเงยหน้าขึ้นไปมองเลยครับ และมือที่ว่าก็หายไปแล้ว จนกระทั่งผมได้ยินเหมือนเสียงลมหายใจเฮือกสุดท้าย ดังติดต่อกันประมาณสองครั้ง ผมลืมตาขึ้น ตั้งสติ และเปิดประตูห้องน้ำออกไป ภาพในกระจกสะท้อนให้ผมเห็น ว่าประตูห้องน้ำห้องข้างๆนั้นเปิดอยู่ และมีใครบางคนกำลังห้อยโตงเตงไปมา ลิ้นจุกปากอยู่ในห้องน้ำห้องนั้น ผมตะโกนร้องโวยวายลั่นออกมาจากห้องน้ำ จนรปภ.ต้องรีบวิ่งมาดู น้องน้อง เป็นอะไร เป็นอะไร ใจเย็นๆก่อนนะ ผมบอกรปภ.ออกไปอย่างไม่เป็นภาษา ว่าเจอกับอะไรมา แขนขาผมอ่อนแรงไปหมด นั่นเป็นครั้งแรกเลยล่ะครับ ที่ผมได้เจอผีจะๆแบบนี้ พี่รปภ.พาผมไปนั่งที่โต๊ะนั่งเฝ้าทางเข้าออฟฟิศ ก่อนจะถามผมว่าเป็นอะไร พอผมเริ่มหายใจคล่อง และสติเริ่มกลับมาเต็มร้อยแล้ว ผมก็เล่าเรื่องให้พี่รปภฟังทันที ท่าทางน้องน่าจะมาอยู่ไม่นาน เลยไม่รู้ใช่ไหม เย็นเย็นดึกดึกๆไม่มีใครเขากล้ามาเข้าห้องน้ำที่ชั้นหกกันหรอก ได้ยินที่พี่รปภพูดแล้ว ผมก็กลืนน้ำลายลงคอแทบจะไม่ได้เลยครับ พี่รปภเลยถามกับผมอีก ว่าที่ผมเจอน่ะเป็นยังไง ผมเลยเล่าให้ฟังทั้งหมด ตั้งแต่ที่ได้ยินเสียงเปิดประตูเดินเข้ามา และเสียงพูด ไปจนถึงตอนที่เรียก แล้วยื่นมือซีดๆกับใบหน้าหลอนๆมาให้ผมเห็น พี่รปภที่ได้ฟังผมเล่าแล้ว แกก็ถอนหายใจออกมาแบบทอดยาว เหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่แกหนักใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่พี่รปภจะเริ่มเล่าเรื่องตำนาน ที่พวกพี่ๆในทีมไม่ได้เล่าให้ผมฟัง ที่ห้องน้ำชั้นหกนั้น เมื่อหลายปีก่อนก่อนที่ผมจะย้ายเข้ามา มีรปภคนหนึ่งซึ่งทำงานร่วมกับพี่รปภ คนที่กำลังเล่าให้ผมฟังนี่แหละครับ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด และเก็บกดความเครียดมากๆเนื่องจากว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี และช่วงนั้นก็มีข่าวออกมา ว่าจะมีการปลดพนักงานบางส่วนออก แม้แต่รปภเอง บางคนก็อาจจะถูกย้าย และเขาก็เครียดมาก เพราะถ้าย้ายไป กลัวว่าตัวเองจะไม่มีเงินเดินทางไปทำงาน และช่วงนั้นเขาก็ประสบปัญหาหลายอย่าง ทั้งเมียและลูกที่หนีไป ไหนจะภาระหนี้สินอีกด้วย อีกอย่างเขาเองก็ติดพนันบอล บ้านที่เช่าเอาไว้ก็ค้างค่าเช่าไว้หลายเดือน จนจะโดนไล่ออกอยู่แล้ว มีหลายครั้งที่พี่รปภเจอเขาในห้องน้ำตอนดึกๆที่เข้าเวรด้วยกัน ซึ่งพี่รปภเองแกก็ได้แค่รับฟังเท่านั้น จนกระทั่งช่วงก่อนสิ้นปี ที่จะมีการประกาศรายชื่อพนักงานที่ถูกปลด และต้องย้าย เขาก็ตัดสินใจผูกคอตัวเองตายในห้องน้ำ กับท่อระบายอากาศที่อยู่ด้านบน แรกๆก็เฮี้ยนมาก ไม่มีใครเข้าห้องน้ำนี้ได้เลยเพราะจะเจอหลอกตลอด หลังๆพอเริ่มรู้กันแล้ว ก็ไม่มีใครอยากจะมาเข้าห้องน้ำ แม้แต่พนักงานผู้หญิงเอง บางคนแค่เดินผ่าน ก็ยังเห็นว่าเป็นรปภคนเดิมซ้ำๆเดินเข้าห้องน้ำไปมา และพูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น ทางบริษัทเองก็พยายามปิดข่าวและเรียกพระมาทำบุญ แต่ก็ไม่ช่วยอะไร มันเหมือนกับเป็นเวรเป็นกรรมที่เขาต้องมาฆ่าตัวตายซ้ำๆแบบนี้ บางคืนที่พี่นั่งเฝ้า พี่ก็ได้ยินเสียงนะ เสียงเหมือนเขาเตะกำแพงห้องน้ำไปมา เหมือนกับดิ้นรนเพราะหายใจไม่ออก แล้วสักพักมันก็เงียบไป ผมที่ได้ฟังแล้วก็ขนลุกขึ้นมาทันทีเลยครับ ไม่คิดว่าจะมีเรื่องราวแบบนี้ ในตึกที่ทันสมัยเช่นนี้ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องเล่าจากพี่รปภ.แล้ว ผมก็รีบขึ้นไปที่ชั้นเจ็ด และเก็บของกลับบ้านทันที แล้วอีก สองสาม วันต่อมาที่จะต้องมาทำงาน ผมก็เล่าเรื่องที่ผมได้เจอให้กับพวกเพื่อนๆและพี่ๆในที่ทำงานได้ฟัง บางคนก็เชื่อ แต่บางคนก็หาว่าผมแกล้งอำเล่น ก็คงต้องแล้วแต่เขานะครับ เพราะหลังจากที่ผมเจอ ถึงแม้จะไม่รู้จักกัน แต่ผมก็ทำบุญไปให้ และแน่นอนครับ ว่าเวลาที่ต้องอยู่ทำงานดึกๆ ในวันที่จำเป็นจริงๆ ผมก็จะไม่แวะที่ชั้นหกในเวลากลางคืนเลย อยากจะเข้าห้องน้ำแค่ไหน ก็ต้องตั้งสติ และเตือนความจำว่าต้องเป็นชั้นห้าเท่านั้น เพราะผมคงไม่ไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นหก เพื่อให้ตัวเองโดนหลอกซ้ำหรอกครับ